เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเราว่ากันต่อเลยนะครับ เชิญไปดูงานเพื่อนรักเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนรักสัตว์ที่บ้านผมก็ได้สมาชิกใหม่
อ่าเต็มเลยนี่กี่ตัวทั้งหมด
เจ็ด
เจ็ดตัวเลยเหรอ
ฮะ
เตรียมเตรียมจะเอาไปทำยังไง
โอ้ยมีคนจอง
<laughs> น่ารักทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมไปดูภาพใน อินสตาแกรม แล้วกัน
เอาเอาใจคนที่ชื่นชอบสุนัขและแมวนะฮะศูนย์การค้าศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์จัดงานเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงครั้งที่สิบหก Dog and Cat Lover นะฮะเริ่มแล้วนะครับจะจัดไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเลยนะครับที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ตรงรามอินทรา
อืม
เขาฝากผมมาบอกดูฮะ เขาเอาน้องหมามาใส่เป็นแฟชั่นโชว์แปลงโฉมแบบซุปตาระดับโลกเลย
ขนาด
เป็นต้นนะยกตัวอย่าง
อ่า
สุดซ่าสาว Little Monster Lady Gaga
เป็นเลดี้กาก้า
ราชินีเพลงป๊อปมาดอนน่า นักร้องสาวสุดมั่นแคที่เพอร์รี่
เออ
ราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันเจ้าพ่อร็อกแอนด์โรลเอลวิสเพรสลีย์ นะฮะ รวมถึง sex symbol ตลอดกาลมาริลินมอนโร หรือเป็นน้องแมวซามูไรน้องแมวคือหมาแมว จัดเป็นแฟชั่น
อ๋อ
แล้วก็มีคนเข้าไปเดินด้วยนะฮะ แต่ไปดูกันสนุกสนานนะสำหรับคนรักสัตว์โดยเฉพาะในวันหยุดหรือไม่หยุดก็ตามที นอกจากนี้เขายังมีสุนัขสายพันธุ์หายากให้ดูด้วยนะครับเป็นต้นว่าสายพันธุ์ King Charles Spaniel เป็นสุนัขสายพันธุ์แท้ราชวงศ์อังกฤษมีแค่สองตัวในเมืองไทย โชว์สุนัขพันธุ์เลี้ยงแกะที่มีแค่สองร้อยตัวในเมืองไทย หรือจะไปดูสุนัขดีกรีแชมป์ประเทศไทยหลากหลายประเภทนะครับปอมที่น่ารักที่สุด
อืม
ชิวาว่าที่เล็กที่สุด บีเกิลบอสตันเทเรียแชมป์ชนะเลิศเวทีต่างๆหรือ Japanese Chin นอกจากนี้ยังมีแมวอีกนับสิบสายพันธุ์ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะฮะ อย่างแมวยอดนิยมเช่น British Shorthair แมวสายพันธุ์เก่าแก่อังกฤษที่อยู่กับมนุษย์มา สี่ร้อย ปี พันธุ์ exotic แมวเพอร์เซียผสมกับแมวอเมริกันขนสั้นที่ออกมาเออดูลงตัว
อืม
แมวไทยเนี่ยอย่างแมวโคราชสวาทแคทไง
ครับ
แมวไทยสายพันธุ์โบราณกว่าเจ็ดร้อยปีปัจจุบันเหลือแค่สี่สายพันธุ์จากสิบเจ็ดสายพันธุ์ซึ่งคนไทยเชื่อว่า แมวโคราชเป็นแมวเจ้าเสน่ห์
อืม
เลี้ยงแล้วจะมีคนรักคนหลงนำโชคนำความสุขมาให้คนเลี้ยงอย่างนี้เป็นต้นนี่ไง
อ๋อ เหรอครับ
อ่า เขายังมีกิจกรรมสาธิตทำอาหารนะฮะสำหรับแมวผอมและสุนัขผอมกินยากหรือสุนัขอ้วนกินเก่งก็ต้องเอาพวกไดเอท
อ๋อมีปัญหาแบบนี้กันด้วยเออเหมือนคนเลยนะ
เอาใช่ก็เหมือนคนนะฮะ คือบางคนเนี่ยผอมเกิน
อ่า
บางคนก็นิดนึงก็อ้วนละ ก็ต้องมีสูตรอาหารแล้วกลับไปทำเล่นที่บ้านได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทำทำโชว์
นะฮะ เขามีสุนัขตำรวจไปโชว์ด้วยแสนรู้และที่สำคัญ เอาสัตว์เลี้ยงของท่านไปฉีดวัคซีนฟรีนะฮะ
อ่านี่ดี
ป้องกันพิษสุนัขบ้าจากกรมปศุสัตว์นะครับตรวจสุขภาพให้คำปรึกษาโดยสัตวแพทย์ฟรีด้วย วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอส์แลนด์รามอินทรานะครับ นี่ Dog and Cat Lover
เอาใจคนรักสัตว์ไปเที่ยวกัน
ถูกต้องถูกต้อง